สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของเทคโนโลยีคืออะไร จากภาพสถานการณ์ที่กำหนดให้นะครับมีนักท่องเที่ยว4คนไปเที่ยวที่ชายหาดนักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างที่เป็นเทคโนโลยีให้นักเรียนเขียนใส่กระดาษไว้เลยนะครับ ในกิจวัตรประจำวันของเราล้วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ซึ่งสิ่งของเครื่องใช้ที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการเราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเทคโนโลยีซึ่งเทคโนโลยีเริ่มต้นตั้งแต่ที่เรานอนนะครับเมื่อเราตื่นนอนก็จะมีนาฬิกาปลุกเป็นเทคโนโลยี หลังจากนั้นก็จะมาอาบน้ำนะครับอาบน้ำก็จะมีฝักบัวสบู่ยาสีฟัน นะมารับประทานอาหารก็จะมีจานช้อนส้อม หลังจากนั้นนักเรียนก็เดินทางมาโรงเรียนโดยรถประจำทางนะแม้กระทั่ง เราเรียนหนังสือเราก็ยังใช้เทคโนโลยี ในการเขียนในการบันทึกนะครับ ในการติดต่อสื่อสารเราก็จะใช้โทรศัพท์นะครับสมาร์ทโฟนเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร เราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการสืบค้นหาข้อมูลก็ล้วนเป็นเทคโนโลยีนะครับ ต่อไปเรามารู้จักความหมายของคำว่าเทคโนโลยีกันนะครับ เทคโนโลยีก็คือการรวบรวมความรู้ทักษะวิธีการเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์สรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือเทคโนโลยีก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือพัฒนาขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีอาจจะเป็น ชิ้นงานวัสดุอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนอกจากนี้แล้วนะครับเทคโนโลยีอาจจะอยู่ในรูปแบบของวิธีการยกตัวอย่างเช่นฝนเทียมการทำนาเกลือการถนอมอาหารพาสเจอไรส์นมวัวนะครับนมกล่องเป็นต้นนะครับ ประโยชน์ของเทคโนโลยีนะแบ่งออกเป็น2ข้อใหญ่ๆนะครับ ข้อแรกคือช่วยในการแก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็น เมื่อเรา เกิดความหิวนะครับเราก็ต้องหาอาหารเครื่องนุ่งห่มนะที่อยู่อาศัยนะหรือแม้กระทั่งฝนเทียม ประโยชน์ในด้านที่2นะครับของเทคโนโลยีก็คือช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ดีขึ้นเร็วขึ้นและมีค่าใช้จ่ายถูกลงยกตัวอย่างเช่นเราคิดคำนวณนะถ้าเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์หรือใช้เครื่องคิดเลขเราก็จะคำนวณได้อย่างรวดเร็ว ในการเจาะเราก็สามารถที่จะใช้สว่านนะครับ เจาะได้อย่างรวดเร็ว ใช้กล้องจุลทรรศน์ในการศึกษาสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กนะครับ และก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือรอกนะครับสำหรับเอาไว้ยกของนะช่วยผ่อนแรง นะครับแล้วก็อีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับก็คือเครื่องจักรนะซึ่งเข้ามาแทนที่คนในโรงงานนะครับก็ทำงานได้อย่างรวดเร็วคำถามชวนคิดครับนักเรียนคิดว่ายาหรือวัคซีนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีหรือไม่นะครับต่อไปครับเป็นตัวอย่างเทคโนโลยีในงานอาชีพในภาพแรกก็จะเป็นภาพรถไถ รถไถนา สมัยก่อนเราใช้ควายไถนาใช่ไหมครับ สมัยนี้ไม่มีแล้วนะ เราใช้รถไถนาแทน ภาพที่2ครับรถดำนา ช่วยในการ ดำนาแทนมนุษย์ได้อย่างรวดเร็ว ภาพที่3ครับรถเกี่ยวข้าว เมื่อเราได้ผลผลิตออกมาแล้วนะครับ ก็จะเกี่ยวออกมาเป็นข้าวเปลือก เรียบร้อยเลยนะครับ เทคโนโลยีต่อไปครับเป็นหุ่นยนต์นะ ภาพแรกคือเป็นภาพหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ สามารถทำความสะอาดได้อย่างเรียบร้อยนะ เมื่อมัน แบตหมดมันก็จะกลับมาชาร์จที่เดิมเองอัตโนมัติ ภาพที่2นะครับ แขนกลตอบโจทย์การทำงานที่เร็วกว่าเดิมได้อย่างดีเยี่ยมทำงานได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ ภาพที่3เป็นภาพหุ่นยนต์ผ่าตัดนะครับ ในทุกวันนี้หุ่นยนต์สามารถผ่าตัดได้แล้วนะครับ เทคโนโลยีต่อไปนะครับ บ้านอัจฉริยะ smart home ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยทำให้บ้านมีความปลอดภัยด้วยกล้อง CCTV สามารถตรวจจับความร้อน ตรวจจับควันไฟ และมีความสามารถในการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทุกชนิดผ่านระบบ IoT ควบคุมด้วยสมาร์ทโฟนอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดปุ่มถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ